สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำบุญงานจุลกฐินกันตี้จังหวัดกำแพงเพชรครับ กำเดียวเรามาพ้อกันว่ากว่าตี้เราจะได้ชุดผ้าไตรจีวรมานึ่งชุดเพื่อถวายกฐินหื้อพระสงฆ์ มันมีวิธีก๋านอะหยังพ่อง กำเดียวเราจะได้มาผ่อกันว่า กว่าตี้เราจะได้ชุดผ้าไตรจีวรมานึ่งชุด และต้องทำหื้อเสร็จภายใน1วันเนี่ย มันมีวิธีก๋านอะหยังพ่องครับ เมื่อได้ฝ้ายออกมาแล้ว เราก็ต้องนำฝ้ายมาปดฝ้าย หรือว่าดีดฝ้าย เพื่อหื้อฝ้ายมันปุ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 ออกมานักๆ ครับ แล้วก็นำฝ้ายตี้เราดีดฝ้ายออกมานั้น เอามาม้วน ม้วนหื้อได้ต๋ามรูปเลยครับผม เพื่อเราจะเอาไปปั่นฝ้ายหื้อมันออกมาเป๋นเส้นฝ้ายครับ นี่ก็คือวิธีก๋านปั่นฝ้ายครับ ซึ่งผมก็เยียะบ่จ้างเหมือนกั๋นครับ จากฝ้ายตี้เปิ้นม้วนมา เราก็จะเอามาปั่น ปั่นหื้อมันเป๋นเส้นฝ้าย ฝ้ายก็จะได้ยาวๆๆๆๆ เพื่อจะนำมาทอต่อไปครับผม เมื่อได้เส้นฝ้ายแล้ว เราต้องนำฝ้ายมาต้ม เพื่อหื้อฝ้ายมันขาวขึ้นมาแหมหน้อย หลังจากนั้นเราก็นำฝ้ายมา ย้อมสีโดยก๋านต้มครับ เมื่อย้อมสีเสร็จแล้ว เราก็ต้องนำฝ้ายตี้ได้มาตาก ตากหื้อฝ้ายมันแห้ง เพื่อจะได้นำไปทำวิธีก๋านต่อไปครับ เมื่อได้ฝ้ายตี้แห้งมาแล้ว เปิ้นก็จะนำมากวักฝ้ายเอาไว้ในบ่ากวักนี้ เพื่อจะนำไปเดินเส้นฝ้ายต่อไปครับ เมื่อได้ฝ้ายตี้อยู่ในบ่ากวักแล้ว เปิ้นก็จะนำมาเดินเส้นฝ้ายหรือว่าเข็นหูกนะครับ หื้อมันขึ้นเป๋นเครือ เพื่อตี้เฮาจะได้นำไปทอต่อไปครับ ได้เป๋นเครือมาแล้ว เฮาก็ต้องนำฝ้ายแต่ละเส้นแต่ละเส้นมาต่อต่อต่อขึ้นกับเถากับฟืน เมื่อต่อเส้นฝ้ายเสร็จแล้ว หรือว่าสืบหูกเสร็จแล้ว ก็ต่อไปก็จะเป๋นก๋านทอผ้าครับ เมื่อทอผ้าเสร็จแล้ว เฮาก็นำผ้าตี้ได้นั้นมาเย็บเป๋นชุดผ้าไตรจีวร เพื่อจะถวายพระสงฆ์ในวันต่อไปครับ และนี่ก็คือเป๋นชุดผ้าไตรตี้เฮาจ้วยกั๋นทอ เฮาจ้วยกั๋นย้อมสี จ้วยกั๋นปั่นฝ้าย จ้วยกั๋นต่อฝ้าย จ้วยกั๋นทำสารพัดทุกอย่างทุกกระบวนการจ๋นมาเป๋นผ้าไตรชุดนี้ พร้อมตี้จะถวายหื้อพระสงฆ์ในวันต่อไปครับ วันนี้ก็เป๋นวันแหมวันนึ่งตี้เฮามีความปีติ มีความยินดี อิ่มอกอิ่มใจ๋ตี้เฮาจะได้ฮ่วมทำบุญอันยิ่งใหญ่ตี้เฮาจ้วยกั๋นทำมานี้ เมื่อเฮาถวายผ้ากฐินเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ตี้เปิ้นได้ฮับชุดผ้าไตรนี้ เปิ้นก็จะไปฮ่วมกั๋นอนุโมทนาตี้ในโบสถ์แหมครั้งนึ่งครับผม ส่วนหมู่เฮาก็เสร็จพิธีกั๋นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็จะได้ฮ่วมกั๋นรับประทานอาหาร ก่อนตี้เฮาจะแยกย้ายกั๋นปิ๊กบ้านใผบ้านมันครับ นี่ก็คือรูปในโบสถ์ของวัดช่องลม จังหวัดกำแพงเพชร ตี้เปิ้นก่ำลังสร้างอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดต๋ามฮับชมฮับฟังครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยตวยครับ ขอบคุณครับผม